Turn up the drop.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชนต่ำกว่า 18 ปี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
ขอกราบสวัสดีเหล่าหนุ่มสาวชาวไทยที่มีจิตใจรักในการลงทุนทุกท่านเลยนะครับถ้าหากวันนี้ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่มองหาการลงทุนดีๆมั่นคงรวดเร็วทันใจการลงทุนง่ายๆแต่ได้เงินชัวร์ๆผมก็อยากจะขอแนะนำเลยนะครับ Bio 979 เป็นตัวเลือกหนึ่งช่องทางที่น่าลงทุนสำหรับเรานักลงทุนมือใหม่นะครับส่วนวิธีการสมัครนั้นจะทำยังไงตามผมไปดูกันเลย ขั้นตอนที่ 1 ให้ท่านผู้ชมเลื่อนลงมาข้างล่างกดที่คำว่าสมัครสมาชิกนะครับเมื่อกดแล้วจะเด้งเข้ามาสู่หน้านี้นะครับให้ท่านผู้ชมนะครับ กรอกหมายเลขโทรศัพท์ ตามด้วยชื่อและนามสกุลจริงของท่านผู้ชมนะครับและขั้นตอนต่อมากรอกหมายเลขบัญชีและเลือกบัญชีธนาคารของท่านผู้ชมนะครับ ที่จะเอาไว้ฝากถอนกับทางเว็บนะครับ หลังจากนั้น มากรอก ID Line นะครับผม และตั้งรหัสผ่านและกรอกรหัสผ่านซ้ำอีกหนึ่งรอบนะครับผมและขั้นตอนสุดท้ายนะครับให้ท่านผู้ชมกดเลือกช่องทางที่รู้จักเว็บนะครับ เจอคลิปนี้จากไหนรู้จักเว็บมาจากทางไหนให้กดเลือกตามนั้นได้เลยนะครับ ถ้าจะให้ดีกดเลือกมาจาก YouTube นะครับผมเมื่อท่านผู้ชมกรอกทุกอย่างเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วให้กดที่คำว่าสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้ท่านผู้ชมนั้นก็พร้อมที่จะลงทุนพร้อมที่จะเสี่ยงดวงไปด้วยกันแล้วนะครับผม ทำเงินกันง่ายๆได้กันชัวร์ๆถอนรวดเร็วทันใจบริการดี24 ชั่วโมงนะครับผมขอบอกเลยว่าต้อง Bio 979 เท่านั้น มาเมื่อสมัครกันเรียบร้อยแล้วก็กดเข้าสู่ระบบกันได้เลยนะครับผมและไปลุยกับเกมในวันนี้ของเราเลยนะครับ ขอกราบสวัสดีเหล่ามิตรสหายสายปั่นที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ค่าย PG นะครับผมในเกม Egypt Book นะครับ มา ไม่ได้เจอกันซะนานเลยกับ Egypt Book นะ เดี๋ยวเราลองมาจัดกันดูหน่อยสิ ว่ายังจะแตกดีอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่า เดี๋ยวขอเบาเสียงสักครู่นะครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็มีทุนกันมาที่ 2,500 บาทนะครับ มา เริ่มมาเลย หมุนดูเชิงกันไปก่อนเบ็ด30เชิงอย่างนี้เหมือนจะ เชิงเกลือนะอย่างนี้นะ สวยจังหวะนี้ อะไรต่อเอ้า มา105 บาท10ไป สงสัยว่าต้องยัด bet กันหน่อยแล้วท่านผู้ชม มา scatter นี่มาล่อหน้าล่อตาแล้วเกิน สวย10อู้ ได้คิว โอ้โห วายไหมน่าจะลงแถว2ไปอยู่ห่างไกลความเจริญเหลือเกิน scatter ก็มาบังเฮ้ย3ตัว ขาดอีกตัวเดียวมา มาหน่อยนะ มาหน่อยเถอะลูกพ่อโอ้โห เหนียวเหลือเกิน มา ลองจัดเป็นเทอร์โบหน่อย เอ ไม่งั้นได้วายคู่เลยนะ โอ้โห scatter ก็มาทุกตา แต่มาไม่เคยครบ3สักที สวยเจ ชมนิดชมหน่อยนี่ไม่ได้เลยคอยแต่จะหาย สวย มันต้องอย่างนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมหากท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากจะลองมาเล่นลองมาเสี่ยงดวงแบบนี้ สามารถกดสมัครตามลิงก์ด้านล่างหรือตามไลน์แอดที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ เอ้าเปลี่ยนสัญลักษณ์มาเสือกไม่มี เปลี่ยนทำกระบองอะไรวะเนี่ย อุ้ย โดนไปแล้วนะครับ1,000ในจังหวะนี้ สงสัยว่าต้องซื้อหน่อยละ โอ้โห ซื้อเบ็ด10 บาทก็ได้วะไป เอายังไงดีเรา สายเสี่ยงดวงก็ต้องจัดกันแบบสุ่มกันไปเลย มา เรามาเพื่อวัดดวงกันอยู่แล้ว15 หมุนได้คูณเท่าไหร่ คูณ10นะครับแหมถือว่าสวย เอาเรื่อง โอ้ยเปิดมาดอกแรกก็ว่าวไปแล้ว ดอก2ตามกันไปติดๆยังดีดอก3มาอยู่ ขอให้ได้ใจชื้นนะท่านผู้ชม สวย มาเจลงมา แจ๋วโอ้โหเปลี่ยนเป็นตัวเดิมเพื่อ อะไรครับเนี่ยคุณต้องการอะไรจากสังคม สวยมันต้องอย่างนั้น แน่ ไม่กระหึ่มเป็นยังไงไปล่ะ แค่สะกิดนี่ก็เจ็บแล้วผมบอกเลย ถึงก็แสบตากันเลยทีเดียว โอ้โหแสงมันช่างจ้าซะเหลือเกิน กดกันไปที่913 บาทนะครับ มาจัดกันต่อเลย10หมุน สวย โอ้โห หมายขาดงูแถวแรก J K ไม่ จะขอ K สักหน่อยก็ไม่ได้ ไม้กระทา โอ้โห ขาดขาดเกินเกินอยู่นี่นะ แหมแล้วจังหวะนี้คูณ19ไปแล้วด้วยเหลืออีก2หมุนสุดท้าย เป็นยังไง หมุนสุดท้ายท้ายที่สุดไหม กดมาที่ 1,119 บาทนะครับ กับ15หมุนคูณ10ของเรา ก็ยังถือว่า ยังไม่ค่อยได้เรื่องนะท่านผู้ชมนะ แหม15หมุนคูณ10นี่มันต้อง โหจังหวะนี้ต้องแตะหลัก 5,000 ไปแล้ว นี่สวยจังหวะนี้ มาต่อดีครับ วายก็มาต่อดีครับผม โอ้โหจัดกันไปรัวๆเป็นยังไงไป210 บาท จัดกันแบบต่อเนื่องอะไรทีเดียว ไม่ให้พักหายใจหายคอกันเลยเว้ยเฮ้ย สวยงาม ไม่มาอย่างนี้เนี่ยฟรีเกมมั้งวะ ผมบอกเลยว่ากันนำ summer sale เลยทีเดียว สวย A J แถว3โอ้โห เหมือนจะมาดีนะท่านผู้ชมนะแต่ถ้ามาอย่างนี้ก็อย่ามาเลยดีกว่า เฮ้ยเปลี่ยนมา J เต็มหน้าไปเป็นยังไงไปจังหวะนี้ เปลี่ยนให้อีกรอบหนึ่งใจดีเหลือเกิน โอ้โห สวย J K ต้องมาแล้ว ขอ K ได้ A สวย แหมสวยทุกดอกก็ตังกูหายไปไหนวะเนี่ย โอ้ย หลอกลวงแล้วเนี่ย แหมเหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกว่าพวกกัน ปะโถ มันต้องอย่างนั้น สวยงาม นั่นแหละ จัดกันต่อเรื่อยๆ ตอนนี้เรายังต้องตามทุนกันอยู่นะครับท่านผู้ชม สวย พูดจนคอจะแห้งแล้วเนี่ย ดอกนี้420เป็นยังไงไป มีต่ออีกไหม จะรออะไรล่ะครับ โอ้โห517 บาท มา เมกะเวก 20,000นะเมื่อกี้ 27,000หากท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากจะลองมารับโปรดีๆรับโปรแตกๆเล่นแบบนี้นะครับสามารถกดสมัครตามลิงก์ด้านล่างหรือตามไลน์แอดที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับผม มาร่วมเล่นร่วมลงทุนด้วยกันนะครับท่านผู้ชม บอกเลยว่าได้มันสะใจกันเลยทีเดียวแหละ นี่เป็นยังไงไป ในเคต่อนะ สวยจังหวะนี้ถึงก็แสบตากันเลย โอ้โห ไม้เท้าแม่เอ้าไม้เท้าต้องมาแล้วโอ้ อะไรครับเนี้ย ไอ้ scatter กูนี่หายไปไหนวะเนี่ย เฮ้ย ได้เรื่องอยู่ มา10นี่ต้องมาแล้วแถวแรก10สวยขอยังไงได้อย่างนั้น โอ้โหไอ้ลาบมันหายไปไหนวะ ผมดูแล้วว่างานนี้นี่ตามกันอีกยาว ยิ่งกว่านักวิ่งมาราธอนอีกผมว่า อ้าวอย่าช้าอย่าช้า โอ้โหไม่ทันใจวัยรุ่นเลยนะแหม่จังหวะนี้เป็นยังไงไปวาย3ตัว หมายมาเรียงแถวข้างหน้าหน่อยไม่ได้นะ ฟาโล โอ้โหวาย Scatter เนี่ยเขาก็เล่นตัวเก่งจริงๆเลยใช่ โอ้โหขอเหอะอีกตัวหนึ่งเนี่ย มาเถอะมาเถอะพ่อมาฮะอย่าเล่นตัวนักเลย โอ้ มาเถอะหมาย bet 50แล้ว โอ้โห หมดคำจะพูดแล้วเนี่ย หมายจิตใจมันทำด้วยอะไรวะเนี่ย โอ้ยขนาดนี้ก็อย่ามาเลยเถอะ กดแม่ง bet 100ไปเลยหัวร้อน เล่นตัวชิบหาย ไม่รู้จักของจริงซะแล้วเป็นยังไง ได้10ต่อได้คิว ไม้เท้าต้องมาแล้วแถวแรก ได้เอ โอ้โหไม่ได้10อ๋อได้10อยู่ มาแก้ตัวให้อยู่นะ สวย เจต้องมาแล้วเจต้องหล่นแล้วนั่นแหละแหม่ สั่งได้ดังใจเว้ยเฮ้ย เด็ดดวงกันเลยทีเดียว นี่ถ้า scatter มาในจังหวะนี้นะผมบอกเลย จำไม่มีลืม เจ็บกันถึงซวงนะผมบอกเลย ไม่เฮ้วายต่อไปอีกดีครับโอ้โหแล้ววายคู่ด้วยท่านผู้ชม เป็นยังไงไป730 บาท จะรออะไรนะครับ ต่อเนื่องกันเลยครับคอมโบ หมายกดไปที่985 บาทนะดอกนี้ ตีทุนคืนมาแล้ว ต้องให้เล่นบทโหดนะ ตีทุนคืนแล้วก็ต้องตามด้วยกำไรเลยคราวนี้ โอ้โหไม่พอซื้อไป30อีก นี่เดี๋ยวได้ 2,300 เดี๋ยวจัดเลยกับเบ็ด30ซื้อ free spin นะ ซื้อให้เด็กมันดูมา เอาแล้วเปลี่ยนมาอย่างนี้โอ้โห สงสัยว่าอยากให้ซื้อเหลือเกินแหละ พอดีเป๊ะที่ขอเลย ก็จัดไปดีครับโอ้โห scatter มาแล้ว4ตัวตัวที่5ตัวที่6เข้ามาแล้วในจังหวะนี้ ไม่อย่าไปรอช้าหนูเว้ย ตะเลิด ตะเลิดทุกซอย มาฮะ นี่เกือบสุดซอยไปแล้วไหมล่ะ เอายังไงดีเรา โอ้โห19หมุน เมื่อกี้ก็สุ่ม ได้สูงสุดไปแล้ว มา อีกสักรอบหนึ่งจะเป็นไรไป จัดมาให้หน่อยดีวะ อุ้ย19หมุนคูณเท่าไรล่ะ โอ้โห แหมกดเองก็ได้หรอกอย่างเงี้ย เอ้ย ถือว่าเลิกงามยามดีมาตั้งแต่ดอกแรก นั่นแหละสวยงาม เปิดนี้ผมว่ามีสิทธิ์ว่ะท่านผู้ชม สูสีดูดีเลยแหละผมบอกเลย นี่เป็นยังไงไป ไม่มีประโยชน์เลย แหมแตกกระปิดกระปอยนะเกิน ไม่เป็นไร เราสะสมตัวคูณไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปบูมตาสุดท้ายก็ได้ คูณ7กันแล้ว เบ็ด30ซะด้วยผมบอกเลยเจ็บไปถึงสวง เฮ้ยอย่าว่าวอะไรขนาดนั้นวะ แหม กลัวลูกไม่ดกมั้งเนี่ย เฮ้ย3หมุนสุดท้ายแล้ว โอ้ยได้น้อยกว่าเบ็ด10 บาทอีก เอ้ยตา ตา ตา ตามาไหม ตามานะจ๊ะ เอ้ยยายอยู่ไหนล่ะครับ scatter มา3ตัวเพิ่มไปอีก5หมุน อะไรมันจะขนาดนั้น มาชดเชยให้เขาว่า กดไปที่ 2,131 บาทเปิดนี้ในระบวกมาอีก5หมุนเป็นยังไงไป วันนี้ป๋ามากับดวงนะ เอ้ยที่เพิ่มให้นี่เบาทั้งนั้นเลยดีกว่า หลอกดาวอีกแล้ว เอ้ยต้องงั้น โอ้โหขายตัวเดียว นั่นแหละ คอมโบต่อไปเรื่อยๆอย่าไปหยุดอย่าไปหยุด ตามมาตามมา นั่นแหละโอ้ยแหมอะไรมันจะสุดขนาดนั้นวะ เอ้ยกดไป 2,000 โอ้ย ทำไมมันจะโหดเกินหน้าเกินตาเข้าไปนะ หมุนสุดท้าย และก็ท้ายที่สุด มา เปิดนี้กดไปที่ 4,918 บาทนะครับท่านผู้ชม โอ้ย กว่าจะได้เล่นเอาซะ แห้งหมดแล้วเนี่ยคอเนี่ยแห้งหมดแล้วเนี่ย ได้กำไรมาเท่าตัวนะครับ งั้นขอหนีออกไปถอนก่อนดีกว่าอยู่ต่อเดี๋ยวโดนแน่ๆหากท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากจะลองมาเล่นลองมาลงทุนแบบผมดูนะครับสามารถกดสมัครตามลิงก์ด้านล่างหรือตามไลน์แอดที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับผม แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวกราบลาไว้แต่เพียงเท่านี้ขอขอบคุณครับ